ตกสปันเจ้า เขาบอกว่าเวลาเดินในป่าได้ยินเสียงอะไรห้ามทักห้ามพูดห้ามตอบนะ ลงรถมาพี่ก็บอกว่าเย็นเลยเออเย็นจริงๆเพราะต้นไม้เยอะมากพี่ไก่ได้ยินเสียงอะไรไหม
แน่ก็มึงเป็นคนบอกไม่ใช่หรอว่าห้ามพูดอ่ะ
จับมือกันทำไมวะ งง เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เหนื่อย
สูดอากาศให้เต็มปอด เขาบอกว่าเวลาขึ้นเขาหรือขึ้นเนินสูงๆอ่ะให้ถอยหลังขึ้นนะมันจะไม่เหนื่อย
อ่ะ เหนื่อยไหม
จริง เหนื่อยเหมือนเดิม
เหมือนเราเดินทางไกลเลยเนาะ
เออเหมือนว่าเขาค่ายลูกเสือเดินทางไกลอ๋อ
ถึงยัง ถึงหรือยังเนี่ย
อีกนิดนึง
ถึงได้หรือยังเนี่ย
จะถึงแล้วอีกนิดนึง
หายังไม่ถึงอีกเหรอวะ
ถึงแล้วจ้าน้ำตกสปันชั้น3สวยมาก
หายเหนื่อยเลย
สวยมากใครมาเที่ยวสปันแล้วต้องมาน้ำตกสปันด้วยนะ
ตัวแบตจะหมดมีสายชาร์จแบตไหม
เอานี่ก่อนไหม
อุ้ยแล้วเนี่ยมาทำไมเนี่ย
อ้าวก็ติดมาอากาศมันหนาวแล้วก็มาเจอแบบเนี่ยละอองน้ำอะไรเงี้ยทำให้ผมเหนียวเนี่ยไปเดินตลาดต่อทำให้ผมหายเหนียวแล้วผมมันก็จะได้ดูสวยด้วย
โอเคเอามาอันนี้มาด้วย เนี่ยเปียกหมดแล้ว
เออ ไปกลับเร็ว
มาแป๊บเดียวกลับแล้วเหรอ